สวัสดีครับท่านผู้ชมและนักตกปลาทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NJ Fishing ก็วันนี้นะครับผมมาธุระที่จังหวัดราชบุรีพอดี ก็เลย ขอแวะนิดนึงครับ แวะไม้เต็งนะครับ เป็นหมายของน้าสมรวยนะครับ ที่ไม้เต็งนะฮะก็เลยพอดีมีเวลาสักครึ่งวันก็เลยติดต่อแกเพื่อเข้ามาตกพอดีจังหวะหมาย3ว่างพอดีนะครับ ก็เลย ลุยเลยนะครับ ไปรับชมกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ตีตรงทุ่นหรือตรงเสาอะครับนะ
นี่เนี่ยแป๊บขาวๆเนี่ยนะ
นะครับ
เราตีไม่ต้องเลยไปนะ ไอ้ที่ตูดก็หล่อนโพนิดนิดมันจะตีเข้าไปนะกระต๊อบนะ
เอาท็อปเหรอะครับ
เออ ตีที่นี้แป๊บข้าวเนี่ย
อ๋อตรงแป๊บขาว
ตีอยู่หน้าเนี่ย ให้เสมอแป๊บเนี่ยนะ
โอเคครับ
ทางขวาไม่ต้องออกเยอะนะ
ได้ครับ
ที่ขวาเนี่ยมันออกไปแล้วมันจะไปติดอ่ะมันจะมีต้นไม้
กระต๊อบเหรอ ครับ
เราตีอยู่ตรงทุ่นก็ออกขวาประมาณสัก2 เมตรพอแต่ที่ซ้ายเนี่ยออกมาได้เยอะ
ครับ อืม
ว่าไม่ส่องยังไม่มีใครมาใช่ไหม
ยัง
เราก็ถ้าเราจะตีเราก็ตีได้ตู้เราทุ่มอยู่ที่เดียวดีกว่า
ผมที่เดียวผมก็คือตีตรงหน้าแป๊บเนาะ
เออเดี๋ยวขยับ
มาแล้วครับปลานิลตัวแรกครับผม เหมือนจะงานมานะครับ ดูหางปลานิลนะครับ น่าจะชะโดกัด เมื่อกี้นะ ไส้ตรงไส้แตกเลย นะครับสงสัยวันนี้น่าจะเงียบเหงาถ้าชะโดเข้านะ
โอ้ยมานี้กินแล้วมาสามกินแล้ว แค่นิดนึง น้องใส่มุก เอาเลย บัวราชบุรี
มาแล้วครับตัวที่สองนะครับวันนี้ ดู ข้างๆเป็นแผลแก้ว น่าโดนอะไรมาสักอย่าง ดูเยอะ
เพลินไหม เกาะสบายใช่นะ น่าจะอร่อยเอาป่ะเอาเหยื่อป่ะ
โอ้โหหลุด
โอ้โหไม่อยู่
ทอดหลังบ้านง่าย ก็อยากกินปลาบ้าง ปลาซื้อไม่อร่อยซื้อปลาเขื่อนไม่ได้หรอก อ่ะ มาแล้วครับผมตัวที่3ปลาหมอตะกับ ใส่บึ้มเลย ตะกับครับ ตะกับโคตรใหญ่เลยผมเพิ่งเคยเห็นเนี่ย นี่ครับปลานิล โอ้โหไม่อยู่ ข้างหน้านะครับ ฝนมาแล้วครับผม เตรียมเปียกได้ครับผม
ขอขอบคุณท่านผู้ชมและนักตกปลาทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็มีเวลาแค่ครึ่งวันนะครับ ก็กลับบ้านก่อนนะครับ เจอกันทริปหน้าครับผม สวัสดีครับ